อ่ะ
ค่ะ
ต้นเรื่องเลยแล้วกันมันอะไรหวานขนาดนั้นนะเปิดตัว
ไม่ใกล้หน้าเดี๋ยวไม่เห็นความสวย
เออรอรอ
ไม่เป็นความสวย
เดี๋ยวไม่เห็นความสวย
วันนี้วันนี้จะมาขายความสวยหรือมาขายขำก่อน
ขายสวยอยู่แล้วฝากด้วยนะคะ
เออ
หก เมษายนนี้นะคะอาตมาฟ้าผ่านะคะ ทุกโรงภาพยนตร์
เออ
แต่แต่มันเป็นเรื่องฮาๆนะแต่เรื่อง
ปักประโยชน์ก่อนเลยเหรอ
ขายของเก่งมากไม่ดูดราม่าเหรอ
มันฮานะเราจะขายสวยเหรอ ไม่ดูดราม่าเลย
เออ
ดูจาก cast ที่มีพี่โอ๊ตพี่ป๊อปมีหนูไม่ไม่ติด
เออ ไม่มันติดมันมันติดภาพเธอดราม่าไม่ได้อยู่แล้ว
คือพี่โอ๊ตพี่ป๊อปด้วยยิ่งแบบ
เออ
พระเอกนางเอกของเรื่องค่ะ
เออ
ใช่
แล้วเราเป็นไร
เมียน้อย
<laughs> ชื่นชอบไหมล่ะบทเนี้ย
ค่ะ
ชื่นชอบไหมล่ะบทเนี้ย
ชื่นชอบแต่ชีวิตจริงไม่มีทาง
เออ
ชีวิตจริงก็หวานไงชีวิตจริงก็หวาน
อัน
ยังเออยังไงยังไง
ไงตอนนี้หวานมาก
ค่ะ
เปิดมา
ไม่ก็หวานตลอดแต่ว่าหมายถึงว่าไม่ได้ลงเพราะว่าเขาเองก็ไม่ได้ชอบ ก็บอกตลอดว่าเขาอะไม่ได้ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าแบบวันเกิดครั้งนี้มันยิ่งใหญ่อลังการจังเลย มันไม่ใช่เพราะว่าแบบ ความใหญ่ของสถานที่นะ แต่หมายถึงว่าที่เขาตั้งใจอยากจะทำรวมเพื่อนเราทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มแม่แม่กลุ่มอะไรเงี้ยคือมาแล้วเพื่อนๆเขาก็มากันแบบ
เออ โอ้เสียงดังกว่าเดิมอีก
ยี่สิบกว่าคนอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยรู้สึกแบบเอออยากขอบคุณออกสื่อ
อืม
เก็บไว้ไม่ได้มันต้องแบบเปิดออกมา
เออ อัน
ไม่ใช่ระบายที่อยากตะโกน
เนาะ อย่าตะโกนเออ
คาริสานี่ทำไมเขาถึงตั้งใจจัดให้เราล่วงหน้าอะไรเงี้ยหรือว่าเพื่อนเพื่อนอุ้ยสวยว่ะเออ
สวยมั้งไม่รู้อะ
ทุกอย่างเขาเป็นเพราะเราสวยใช่ปะ
เขาต้อง เขาต้องทั้งรักแล้วก็หลงอ่ะหน้าไม่
เออ
ไม่ก็หน้ามืดจริงๆจากใจ
แล้วสิ่งที่เราเขียนออกมามันคือจากใจเราเลยใช่ไหมอ่ะ อืม
อืมเพราะว่าถ้าเรา acting มาจากทำไมเขาไม่มี ไอจี อะไรเงี้ย
เออใช่แต่หนูก็ตัดเบรกพวกชาวบูลลี่อะไรอย่างนี้เลยเนาะทำไมหรอไม่มีคนมาแฟนมาบูลลี่แฟนเราหรอหรือไง
ไม่มีจริงๆหมายถึงว่ารู้อยู่แล้วว่าเต็มเป็นคนหน้าเหมือนไส้เข้าใจป่ะเวลาที่จะพูดจาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนเหมือนจะแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพิมพ์ไปแล้วรู้ว่าเห็นหน้าคนจะทำหน้ายังไงใส่เราอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือน
เออ อ๋อ เออ เออ ก็เลยเขียนพิมพ์ไว้ก่อนรอ
พิมพ์ไปก่อนว่าแบบเห็นนะรู้นะอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ
ดักไว้เนาะ
อ่ะก็ไม่มีใครมาบูลลี่นี่มีแต่แบบว่าชื่นชม
ดักไว้
ไม่มีใครมาสกัดไม่มีใครมาแซว
กับอิจฉา ใช่ไหม
ดีใจค่ะ
อ่ะแล้วอย่างที่เขาไม่ชอบให้ลงอย่างเวลาครั้งนี้ที่ลงนี่คือต้องขอเขาก่อนไหมคะ
เออ
ไม่ขอ
เขาเห็นยัง
เขาไม่มีไอจี
ไม่เราเราให้รู้ไหมเพราะว่าเราไล่ยาวมาก
แล้วเขารู้ไหม ให้อ่าน
ไม่เห็น
ให้เขาอ่านก่อนหรือเปล่า
เออ
ไม่ให้
ความ ไม่ อ่ะแล้วสรุปเขียนไม่ให้เขียนให้เขาละอย่างเงี้ยเขาไม่เห็น
ก็คือเราก็เหมือนเป็นแบบจดบันทึกเองอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วตอนนี้เขาเห็นยัง
ยัง
เออจริงนะ
ไม่
เขามีขอดูไหมเพราะว่าเรา
ขอแต่ไม่ให้
เรามีติดแฮชแท็กด้วยนะ
เราไม่ให้ด้วย
คือแฮชแท็กมันไม่ได้เริ่มมาจากหนู คือมีครั้งหนึ่งอ่ะเหมือนหนูพูดชื่อครั้งที่แล้วที่หนูพูดชื่อใช่ปะแล้วหนูไป
อ่ะ เออ
search TikTok แล้วเจ้าจู่อ่ะมันมีเขียนว่าพี่เคนแฟนคาริสาขึ้นมา
เอออ๋อ
คืออันแรกเป็นแบบเคนวง ZEAL อันที่สองเป็นพี่เคนแฟนคาริสาแล้วก็เป็นแบบเฮ้ยเธอเธอ
อ๋อ
popular มากอะไรอย่างเงี้ยเธอ
เออ
ดูภูมิใจ
อยู่ในแพลตฟอร์มที่เธอรู้สึกแบบ ฉันจะไม่อยู่อะไร mass mass ฉันจะไม่อยู่เธออยู่
ตอบ
TikTok ไปเลย คือเขาบอกว่าอย่าลงรูปเราเขินนุ้ยนะ เพราะว่า
เออ
ไอ จี เธอเดี๋ยวมีคนเห็นว่าเขาเหมือนแบบ ไม่ได้อยู่ในแบบว่าวงการบันเทิงแบบเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอเคได้ค่ะ
อืม
เราก็เลยย้ายแพลตฟอร์มไป TikTok เพราะคิดว่ามันคงไม่ไปถึงเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วก็หลังจากนี้ก็มีคนติดแฮชแท็กเราก็คือไม่ได้ใช้คนเดียวแล้วกลายแฮชแท็กนี้
ใช่ ก็ดียังไม่มีไอจีก็เลยใส่แฮชแท็กเอาใครเห็นอะไรรูปเขาก็ติดแฮชแท็กมาให้หนูเห็น
เออ แต่หลายคนบอกแซวอ่ะมันมันดูการเป็นแสดงเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
เขาหรือเรา
ตัวไอ้นี่ดิชาวเน็ตชาวเน็ต
เอ๊ะ เขา
ชาวเน็ตชาวเน็ตชาวเน็ต
เขา
ชาวเน็ตชาวเน็ตตีคาริสาอย่ามาใส่ร้าย
ชาวเน็ตชาวเน็ต ชาวเน็ตชาวเน็ตพีพีทีวี
อย่ามาใส่ร้ายฉัน
ชาวเน็ตพีพีทีวี
อ่ะแล้วเราอยากเป็นเจ้าของเขาไหมล่ะอยากให้เขาเป็นเจ้าของเราไหมล่ะ
ค่ะ เราไม่เป็นเจ้าของใครอยู่แล้วสัมภาษณ์แต่เด็กว่าไม่ได้อยากจะครอบครองหรือเป็นเจ้าของใครเพราะวันหนึ่งที่มันใช่มันก็ใช่วันหนึ่งที่มันหมดอายุมันก็หมดอายุ
อืม เออ
เออเข้าใจป้าหมายถึงว่าชาวเน็ตไม่ได้
ไม่เข้าใจค่ะไม่มีความรักค่ะ
ขายของนะเนี่ยขายของออกสื่อ
เห็นไหม
ซื้อใช่ไหม
ไม่เจอ
ขายของออกสื่อ
เราต้องเข้าใจสิเราไม่ครอบครองอยู่แล้วเราซื้อ
เมื่อกี้ช็อต feel อยู่อ่ะต่อได้เลยขายได้ต่อเลย
ขายอะไร
บอกว่าไงเข้าใจไงเข้าใจฉันเข้าใจเธอ
เออโอเคค่ะ
เออแล้วเป็นยังไงล่ะมันมันมันดูมันมันอยู่ในโหมดคลั่งรักอยู่นะ
ก็ไม่ได้ทำบ่อยอยู่แล้วทุกคนก็เห็นอยู่วงการมันหนูเพิ่งรู้ว่าหนูอยู่มาสิบปีหนูก็ไม่ได้ทำบ่อยๆคนอื่นๆก็ไม่ได้ทำให
เอ้อ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็เนี่ยเราถึงได้ลงอวยซะขนาดนี้อะไรเงี้ยมันเออ
มันอยู่ที่ความดีเขาใครคู่ควรเราก็ให้ใครไม่คู่ควรก็อยู่เงียบ
เออนั่นแหละความดีเขาขนาด
อันนี้คือเขาแบบว่าเป็นคนต้นเขาเรียกว่าแบบว่าเข้างานให้กับงานวันเกิดเราล่วงหน้าเลยนะ
ๆหนูว่าวันเสียงเพลงที่งานดังกว่าพี่อีกเลยนะ
เออ จริง
มันเหมือน
อะไรนะ
อันนี้ก็เป็นพ่องานวันเกิดให้เราเลยเหรอ
แบบเป็นพ่องานใช่ไหม
คือมีพี่หญิงแหมนะคะ
อ๋อ
ซึ่งสื่อรู้จักอยู่แล้วก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรแม่สื่อแม่ช้าคือเป็นคนที่เขาแนะนำให้เราอะมารู้จักกันแล้วพี่แมนก็เป็นคนแบบจัดแจงให้แต่เหมือนเจตนารมณ์ก็คือเขาก็เหมือนไปโคกับบริษัทหญิงแมนอีกที
อืม อืม เออเป็นออร์แกไนซ์ในการจัดวันเกิด
บริษัทนี้กับบริษัทนี้เขาไปโคกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็จริงๆขอบคุณทุกคนที่มาเพราะว่าแบบทุกคนน่ารักมากที่งานมันเกิดหนูเหมือนงานกาชาดทุกคนแบบลงขันกันน่ะทุกคนลงเงินกันแล้วก็แบบเจตนาแค่อยากให้เรา happy มีความสุขอะไรเงี้ยก็ลงเงินแล้วก็ปิดสถานที่ให้เราอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เป็นปีที่ใหญ่ที่สุดที่หนูเคยเคยจัดวันเกิดมาเลยปะ
คือใหญ่ของหนูอะหนูเป็นคนไม่ได้วัดจากสเกลใช่ปะเพราะว่าหนูวัดจากคนที่เหมือนแบบความรักแต่ครั้งนั้นมันคือรู้สึกแบบมากเพราะว่าคือทุกกลุ่มอะกลุ่มละคนสองคนก็คือไม่มีกลุ่มไหนที่ไม่มาอะไรอย่างเงี้ยเราเราขั้นแป๊บนึงแล้วลดเสียงหรือยังไงดีไหมคะได้อยู่ใช่ปะ
เออ อ่าอ่า เนี่ยคารีสาบอกโอ้โหตึงแล้วตอนเนี้ยจะพูดเรื่องความรักตึงแล้ว
หูยานอะ
เออ
ปิดแล้วเหรอฝั่งหนูเขาเปิด ได้ค่ะ
อ่ะต่อเร็ว
ต่อถึงไหนแล้วความจำสั้น
ไม่รู้ว่าหูตึงเหมือนกันนะตอนเนี้ย
หมายถึงว่าที่สเกลวัดที่จำนวนคนที่มา
อ๋ออ๋อใช่ใช่ก็คือทุกคนที่มาอะไรเงี้ยแล้วทุกคนแบบมาอยู่ตรงนั้นเราก็รู้สึกว่า รู้แหละว่าความรักเป็นสิ่งที่ดีแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราคู่ควรขนาดที่ทุกคนเสียเวลามาให้หรออย่างพี่วิกกี้พี่ฮาน่าพี่ข้าวโพดพี่นานาพี่คือแก๊งแม่แม่ที่แบบ
เออ
นึกนึกออกไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้อยากจะตะเกียกตะกายตัวเองไปเพเยอเท่าเทียมที่รู้สึกว่าเขาจะมาคุกเข่าแล้วก็แบบเซอร์ไพรส์คือหนูว่าซีนที่คนมันจะเสียเวลาที่แบบ
อ่า
มาก่อนเรามาถึงมาคุกเข่าเซอร์ไพรส์แล้วรู้สึกว่าเออเราประทับใจตรงนั้นที่ที่ก็ซึ้งมากๆแบบไม่เคยเขียนอะไรยาวๆอยู่แล้วเพราะชอบเขียนผิด
เออ อืม
ก็เลยคิดว่าวันเกิดปีนี้มันซึ้งใจเหลือเกินก็เลยเขียนขอบคุณทุกคนจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม น้ำตาไหลไหมจ๊ะเขียนเข้าไปอ่ะ
น้ำตาไหลแล้วหนูไม่ออกจากบ้านเลยวันนั้นเพราะว่าหนูน้ำตาไหลแบบขี้มูกไหลอะไรอย่างเงี้ยนั่งเขียนให้
เอาจริงแล้วเนี่ยเรื่องจริง
ตาบวม
ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยใช่มันซึ้ง
<laughs> เออ
ฉันร้องไห้อยู่เธอยังหัวเราะเลยอะ ฉันตลกตรงไหนอะ
เขาให้เขาให้ให้อะไรเป็นของขวัญในปีนี้เราได้ขอเขาไหม
ให้อะไรหรอ ขอ
เออ
เจอคอนเสิร์ตบียองเซ่
<laughs>
โอ้
แล้วเขาให้ไหม
ฮะ
แล้วเขาให้ไหม
ให้เขากดให้
เขากดบัตรกดบัตรทันไหม
ให้เลย
กดทันเหรอเห็น
ให้เหรอ
เขา
ไหมเธอมันเป็นเรื่องของการที่แบบเธอกดมาได้ยังไง
เขาจ้างคนกดบัตรแน่ๆ
เขากดเองเขาเปิดคอมสามเครื่องเพื่อกดเราก็รู้สึกว่าแบบ
เออ
เออเขาทุ่มเทนะ
มันทัดใจ
เขาทุ่มเท
อะ
มันมันทำให้มันพิสูจน์พิสูจน์ได้ไหมว่า
นะ
บัตรบียองเซ่อะเข้าใจไหมเขาคือแม่เหมือนจองตั๋วให้เราไปเจอแม่
แม่
แล้วเขาไปด้วยไหม
เขาไม่ได้ชอบอยู่แล้วเราบอกว่าพี่เป็นไรกดให้ทันก็พอ
แล้วได้ไหม
ได้
ได้แล้วได้
ได้ได้แบบมีเลยอะไรยังไงบ้าง
แล้วได้ไปดูคนเดียวเหรอ
หาต้องหาเพื่อนไปดูอีกตอนเนี้ยต้องประกาศหาเพื่อนอีกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตลกมากเขากดมาสี่ใบอะพี่
อืม
คือเป็นแบบสี่ใบคือเป็นเหมือนแบบสองช่วงเวลาด้วยนะเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเราจะว่างตอนไหนก็มันก็
ได้สี่ใบเลย
อ๋อ
เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวค่อยขายเอาเองที่เราไปไม่
เออ
นั่นไงมันมันทัดใจนะ
เขาละเอียดรอบคอบ
เอออะไรอย่างเงี้ย
เราแพ้เราแพ้ตรงนี้เลยใช่ไหม
แพ้เออหนูแพ้จริงๆนะปกติหนูจะเป็นคนแบบไม่ได้อยากพูดเพราะว่าเราก็เชิดประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบไม่ได้หยุดไม่อยากให้ตัวเองหลุดออกจากตลาดคำว่าโสดอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ใจเลย เป็นคนใส่ใจ แล้ว
ก็คือแบบก็คือ
โอ้
ก็คือแบบนี้เขียนนะก็คือ
เอาใช่ปะล่ะ
ก็คือแบบนี้เขียนว่าคาริสาข้างรักพี่เคนได้
เออก็รู้สึก
พี่
เออ
ว่า
เคนแฟนคาริสาด้วยต้องใส่ว่าพี่เคนแฟนคาริสา
ก็เก่งอยู่
ไปเพิ่มแฮชแท็กใหม่อันหนึ่งนะ
เออแต่เยอะมากเกรงใจพ่อแม่เขาเพราะว่าบ้านเขาเป็นแบบว่าค่อนข้างจะเงียบๆมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็พยายามบอกเธอว่าเราไม่รู้จะทำยังไงนอกจากเราเป็นดาราตลกที่มันแบบ
<laughs> เออ
เออ
ตะโกนกับทุกเรื่องแล้วอ่ะเคยเจอค่ะแล้วแบบ
จริงๆเราเคยไปเจอพ่อแม่เขาไหม แล้วเรารู้สึกเกรงไหมคาริสาด้วยความ
เก่ง
เป็นตัวตัวอย่างนี้ไหมเป็นตัวเองอย่างนี้ไหม
ไม่ โอ้โหคอเต่ามาเลยอ่ะ
<laughs>
ไม่กล้าเอิงอังเลยเนาะ
ใช่
มันฝืนธรรมชาติตัวเองไหม
พูดไม่เป็นคำเลยอ่ะพี่รู้สึกว่าแบบพูดยังไงให้ดูไม่ตลกเกินหรือดูไม่มีความรู้เกินหรือแบบทำหน้ายังไงหน้าที่ดู
เออ
friendly หน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออแล้วพี่เคนเขาไม่หลุดขำเราเหรอเพราะว่าเขาอยู่กับเรา
ค่ะ เขาบอกว่าเธอเป็นตัวเองได้เลยเพราะว่าหนึ่งเธอคงทำแบบนี้ไม่ได้
เออ อ่ะครั้งนี้ก็คือรักจริงหวังแต่งไหม
ไม่ไม่หมายถึงว่าหนูว่าไม่ได้คิดถึงว่าต้องแต่งไม่แต่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบให้ใครมาตราหน้าเราได้อะไรอย่างเงี้ยอะไรจะเกิดก็เกิด
ใช่ก็ถือว่าสวยเนาะ
ใช่ ประมาณนึง
เออ
ฝากด้วยนะคะหกเมษายนอาตมาฟ้าผ่านะคะแล้วก็เลดี้ผีปอบนะคะ
<laughs> โอเคห้ามประกาศแต่งวันนั้นนะ
ขอ YouTube ด้วยได้ไหมครั้งที่แล้วหนูไม่ได้พูดมี YouTube ช่องคารีสา สปริงเก็ตด้วยนะคะถ้าคนไป
อ๋อเหรอ
subscribe เยอะๆจะลงอวดแฟนเยอะๆค่ะ
โอเค บอกแล้วนะอ่าเดี๋ยว
พี่เคนดูสัมภาษณ์แล้วงงแล้วนะ
งงงง
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ